เอามาโชว์ว่านี่พ่อหรือยังไง แม่นอยู่บ่ ปาดนี่ครับรูปรอ ลูกบัก31ดีแล้ว31นี่สั้นขน เดิน เนื้อหนังดี ตัวเดียวแขนแล้วพ่อ โอ้นี่ครับ ขายดีจนบ่พ่อขาย ขายดีจนบ่พ่อขายครับตัวนี้ ลูกบัก31ลูก KF31 นี่ครับเบื้องเนื้อเบื้องหนัง โอ้ ขายอกดี นี่ครับ16,000 โอ้ เขาท่าเขาท่า ลูก31เครื่องดำดี <laughs> เครื่องดำดีพ่วงหางยาว นี่ครับเบื้องถ่ายเบื้องยางเพิ่น ลูก31ถ่ายสูงกับประมาณ125บวกนะครับผมตัวนี้ อันนี้เป็นสายพอพันธุ์เอาไปเพี้ยนไว้แต่น้อยละ10,000 กว่าบาท ซื้อตอนใหญ่มันสิแพงกว่านี้นะครับผมเอาตอนนี้หน่อยไปเพี้ยนเอา เนื้อหนัง นิ่งดี <laughs> เอาขายมากกระโทรมาเบอร์ใดพ่อ
080
080
440
440
7308
7308พ่อไทยใหม่เจริญนะครับผมตัวนี้ตัวเดียว ขายดีแห้งเนาะพ่อเนาะเหลือตัวเดียว ว่าได้แบ่งกันไปเลี้ยงครับช่วงนี้ตัวละ10,000กว่า
9,500ได้หอยไว้
ลูกแม่
แม่นแม่ผสมเลยเดือน
ปาด แม่กับผสมมาแล้วเดือนกว่าๆนะครับอันนี้เป็นโคมแม่ลูก
แม่น 9,500
39,500แม่ก็สมมาให้แล้วนะครับผมซื้อ2ได้3พิเศษ สูงก็145พุ่นละแม่มัน รุ่นใหญ่อยู่
ว่าลูกแรก
ลูกตัวแรกยืนอยู่นี่ลูกที่สองในท้องนะครับแม่เพิ่น หน้าตา อันนี้เป็นสายเลี้ยงครับเนื้อหนังดีต้นโตดี แต่ว่าแม่ใหญ่ดี เลี้ยงดีครับบ่ได้จ้อยได้หยังเลยตัวนี้ ธรรมดานะครับเงาหางใหญ่ดี เครื่องก็ใหญ่ <laughs> ลูกก็ใหญ่เนาะ
ออกอากาศบ่ได้
<laughs> เครื่องดำเครื่องใหญ่ เครื่องแม่เครื่องลูก นะครับคมนี่39,500คมนี่เด้แม่นบ่
ต้มนี่25,500
คมนี่25,500ลูกตัวแรกตัวแม่ตัวผู้หรือเปล่านี่ ตัวผู้ครับคมนี่ ครับ คมนี่ลูกผู้ เบิ่งเอาพี่น้องเปรียบเทียบเบิ่งเอามากตัวใดสดๆจริงๆกำลังดูดกันพอดี
สด
ลูกผู้
ตัวแรก
ลูกตัวแรกลูกตัวผู้ เบอร์โทรเดียวกันบ่ครับนี่
บ่ครับ
น้องคนละเจ้ากันเอ้าเบอร์โทรดีก่อนพ่อ
090
090
646
646
7725
7725ตะการอันนี้โคมนี่เด้อพี่น้อง39,500โคมนี่
25,500
25,500 ครบเดียวครับพ่อเบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
093
093
367
367
1376
1376นี่ครับ แม่นงัวหรือเสืออะไรนี่วะเนี่ย คือลายอำอายดิเถอะ
บ่ไล่บ่ไล่
อ้าว
นะ
งัวลายเสือ
ครับห้อง9,000ครับ
ห้อง9,000
ครับผม
ต่อรองได้อีก
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้ก็ของแท้กัน ลายเสีย เอาไปจุเขาละห่วย <laughs> ของแท้ครับเสือห้องไห้
แม่น
นี่ตัวนี้ครับลายเสือพร้อม เป็นยังไงคือเป็นลายเสือวะคือดีเถอะ
จังว่าแม่มันก็ไล่เสียกันนี่ครับ
แม่ก็ไล่เสือกัน
ครับ
พอมาไล่เสียวะเนี่ยนี่
น่า พอพันไล่
9,000อยาก
แม่นครับ
<coughs> อยากครับตัวนี้พอพัน
พอพัน
ไล่เสีย <laughs> 9,000
ครับ
นี่ครับสูงประมาณ110เซนเนาะ
แม่นครับ110 เซน
เอ้าตัวนี้ครับ9,000ตัวต่อไปเดี๋ยวมีบ่
นั่นครับ
แจ็คบาทตัวนี้9,000อยู่บ่
ตัวนี้1,500ครับ 10,500
10,500เนี่ยครับรุ่นนี้ก็ดีกัน เนื้อหนังดี เขาว่าหนังพลอยมันบอกเขาว่า
สองตัว
<laughs> อันนี้ ของแท้ได้พี่น้องอย่าดราม่าตัวนี้นี่แม่นกัน
แม่นครับ
ตัวสาวสวยนี่บ่ แม่นบ่
แม่นครับสาวสวยแม่นครับ
โอ้เครื่องดำดีพ่วงหางยาวหัวโลนพร้อม ตัวหัวโลนนี่เป็นตะเลี่ยงตัวนี้เจ้าบาทตัวหัวโลน
สาวสวยห้อง17,500ครับ
17,500ห่วยเอาแม่
ฮะ
<coughs> เอาไปใส่ซอกกล้วย
เอาแต่หางได้ว่าหางเท่าไหร่
17,500 หาง20,000
หาง 20,000
แต่ว่าตัวเด็ด
17,000
17,500
เออ
บวกลบได้เหลือหมื่นเหลือ 5,000บ่
เหลือ5,000นี่ครับมันแม่สาวหัวโลนอย่างดี
สาวครับหัวโลน
นี่ใช้ดีบ่
แม่ครับไม่ใช่ดี
เนื้อหนังสีสันแดงดีเครื่องดำ นี่ครับเบื้องหัวโหลด
โลนธรรมศาสตร์เลยครับบ่ได้เฮ็ด
โอ้ โหลนธรรมชาติ 17,000อยาก ตัวนี้ก็สูง130อยู่บ่เศร้าๆกว่าๆเกือบ30สูสี อ้าว 17,000ตัวอะไรอีก
17,000
บักเทิกนี่บ่
แม่ครับ
ใช่ป่ะครับ
ตัวนี้ห้อง6,000ครับ
ตัวนี้6,000
6,600
6,600ครับบักเทิกพ่อพันนี่
ครับผม
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้บ่แม่นครับ
ของเพิ่นเนาะเบิร์ดระบอกเฮา
แม่น เบิดแล้วครับเหลือแค่นี้
เอาเบอร์โทรไว้บัดนี้ กดเอาบัดนี้
094
094
658
658
1539
1539
ครับผมพิกัดอำเภอเมือง30ครับ
ม่วง30 อุบลราชธานี
ครับผม เราจะได้ต่อรองได้ครับส่งฟรี
ส่งฟรีจักโล 100 โลโอ้คือส่งหลายแท้
100 โลครับ ครับผม
<laughs> อ้าวไว้สนใจ
ตรงไหนราคาอะไรกันครับผมครับ
กันราคาได้กันโอเคมันมาเนาะ
ครับ
นี่ครับสายเนื้อสายเลี้ยงก็มีผสมผสานกันไป เขียว แม่ม่านดิ ประกันเลยเหรอ
ประกัน
เปิดราคาไว้
14,500
14,500ไปหางัวทองเอาไปกินน่องอยู่เอาไปเลี้ยงก็ได้
ท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือนประกันท้อง
แม่น
14,000ต่อรองได้เบิดมือเบิดคืน จนก็สิซื้อพุ่นละ นี่ อ้วนดีสมบูรณ์
ตัวท้องแล้วครับเรียบร้อย
ประกันท้อง
ประกันท้อง
บ่ท้องให้กินฟรีโอ้ให้ฟรีเลย โทรมาว่าไดครับ
062ครับ1908698ครับผม
นี่ที่เด็ดเลย
<laughs>
ส่วนสูงกับประมาณ125เนี่ยประมาณ125
130ได้
บ่เอา130ก็130 <laughs> เครื่องดำดีพวกหางยาว ต่อกันเนี่ยอะไรก็ดีนี่ ต่อกันเอาปล่อยไปต่อกันต่อรองกัน ให้ได้13 12ได้บ่เพิ่นว่า บ่ได้ครับโทรมาต่อรองเอา <laughs> หายกันแล้วโทรมาต่อรองเอา ประกันท้อง
ประกันทองครับ
มีรถส่งให้พร้อม
มีรถส่งครับ
คุยกันถือใจส่งให้ นี่ครับที่เด็ดเลยตัวนี้ก็ได้แม่ท้อง พูด นมกำลังอันนี้ตัวนี้กำลังต้ม นี่ละใครสนใจก็โทรมายามมึง แจ๋วเลย ไปกับน้อง
แม่กับลูก
แม่กับลูกลูกแม่อีหลายลูกประกาศอ่ะ
ลูกเลย15 มื้อ
ได้ลูกเนี่ยได้ปะ ลูกได้15 มื้อ นี่ครับ ลูกแม่ฮัม ตัวผู้หรือตัวแม่ ลูกแม่ แม่ลูกลูกตัวแม่ ลูกได้15 มื้อ
แม่น
เปิดราคาไว้
14,900
14,900ไปหารุ่นนี่อยู่ครับผม10,000 กว่าบาท ต่อรองได้อีก
ตัวร่องเลยอีก
โอน
ลูกแม่เนี่ย
ลูกแม่ลูกแม่อีหลาลูกคือแดงข้างแน่แท้
สมหลอดไว้ยัง
ลูกแดงจึงเครื่องเลย ลูกเบิ้งอีหลามันเมื่อยมาแต่เดือกไรบ่
เนี่ย
นั่งตดปอดอยู่วันนี้ <laughs> เอามาอีกลูกสร้างมันเหรอแม่ลูกครับแม่ก็สูงประมาณ120อยู่เนาะ
รอยเศร้า
20 กว่า 14,500แถมให้อีก สายเลือดร้อย เหมาะเลยครบเดียวนี่บ่ แม่จะบอกลูกกระจอกข้างนั้นอยู่ใส่ ไปย่างไปตัวไหน ย่างมาเบิ่งอีก <coughs> อยู่ใส่ละ พี่อยู่พี่ โอ้อยู่พี่บ้าน อ๋ออยู่พี่
กำลังกินเปี้ยงอยู่
กำลังกินเฟื่อง
มันกินดีได้
เอามาลามกินเฟื่องตัวนี้เดี๋ยวยามให้เหมือนกัน
ลูกตัวที่สอง
โคมนี่ลูกที่สองลูกแม่ โคมนี่หลายไหน
15,900
15,900 <coughs> โคมนี่ 15,900 แม่ลูกก็กัน
แม่น
ลูกแม่อีก
ลูกแม่
เมืองครับกินเฟื่องเก่ง กินเฟื่องกินมาม่า กินง่ายเนาะ
เออแม่ไม่ได้เลี้ยงง่ายครับพ่อ
โคมนี่เป็นแต่เลี้ยงดีครับตัวนี้ อันนี้ไปหาแม่ลูกพอเลี้ยงอยู่ดอกไผอยากได้รุ่นนี้
พอดีพอดี
พอดีพอดี10,000 กว่าบาท
แม่น
อ้าวโทรมาเบอร์ไหนครับ
090ครับ
090
2345
2345
329
329
ครับผมมาอยู่ตะการพืชผลครับรถทรงมี่ครับ
รถส่งมีอ้าวจอดทำไมล่ะวะนี่ จอดเทียบสัชราละวะนี่โอ้เอา
เออพ่อใหญ่จ้อยมาเบิ่ง
เต็มบ่ได้เว้ย
กำลังประมูลราคากัน
ได้เนาะเต็ม8,000นั่น
เต็ม
เออ เต็ม8,000ขาย18,000นี่บ่ขายสี่ตัว
สี่ตัว18,000
แม่น
ห่วย19,000อะไรบ่ครับวะ
ได้
ห่วย
แห้งเฝ้าขาย
<laughs> 1 2 3 4
แม่น
2โคมนี่18,000
แม่น
ห่วย
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกโอ้ที่เด็ดเลยตัวนี้ สายเลือดร้อย แต่ว่าจักสิท่านเพิ่นบ่ท่านเด้อบัดนี้สี่โต 18,000ได้ทั้งแม่ทั้งลูก เอาไปเลี้ยงไปเกลือต่อ พ่อเลี้ยง เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
087
ครับผม
4421332
อำเภอ
พิบูลมังสาหาร
โอ้สุดยอดเลยครับสี่โตสมาถือโคมละ
9,000
9,000บ่พอหมื่น นี่แหละพระอยากเลี้ยงกับฟ้าวเลี้ยงช่วงนี้ เอาไปแบ่งกัน
ต่อได้อีก
ต่อรองได้อีกก็เพิ่ม8ก็ขาย
ตัวนี้ราคา ส่งบ่ได้ไกล50 โลส่งได้
ครับผม หรือกันไปตั้งพี่บุญน่ะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
กันไปทางเดียวกันส่งให้ได้อยู่ กันไกลหลายบ่ได้เพราะราคามันย่อมเยาแฮงแบ่งกันไปเลี้ยงละ เบิ่งเอาพี่น้อง
คันซื้อเดี๋ยวนี้เอามาส่งฟรีทั้งไปทั้งพี่บุญ
โอ้ขั้นสื่อเดียวนี่ นี่ครับลูกผู้ลูกแม่นะพ่อนี่
ลูกแม่
ลูกแม่นั่นก็ลูกแม่อ๋อตอนลูกเทิร์ก
ลูกเถิก
อ้าวประกอบกันไปนะครับลูกแม่ อันนี้ลูกเทิร์กนี่ครับ ใครสนใจก็โทรมายามเหมือนกันพี่น้องนี่ครับ นี่ละ เบอร์โทรตามนั้น แม่หนึ่งผู้หนึ่ง
แม่ครับ
ไล่อะไรยะบาทครับ
ตัวเมียว่า85 ตัวนั้น7,200
ตัวแม่ 85ตัวเถิก7,200
ครับ
โอ้7,200กับ8,500นี่ครับผู้หนึ่งแม่หนึ่ง ถ้าเอาเป็นคู่ดิ
เอาเป็นคู่ก็ต่อรองหลายๆอยู่
ต่อรองในหลายอยู่นี่ครับตัวนี้ส่วนสูงถ่ายประมาณ115บวกถึง120นี่ละ
หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งพอเดียวไปคู่กันเลย โอ้นี่ครับหมอครับไถหาเลี้ยงอยู่ หลักพันหลักพัน 7,000กับ8,000กว่าบาท โอ้ เบิ่งเอา
เอาหมดครูบ่หอน15,000ดอกสิลุ้นให้เยอะ
ครับผม
สิถือตัวเลย7,000กว่านี่
สนเข้าให้เรียบร้อยรุ่นนี้ใหญ่แน่นอน บ่ต้องไปป้อน
บ่มีห้องมีโห
บ่ต้องไปป้อนนมยาก นี่ใหญ่แน่นอนครับรุ่นนี้เหมาะครับราคานี่ ใครสนใจนะครับผมตัวนี้ยังน่าเลี้ยงอยู่ ต่อท่าอยู่นี่ครับรุ่นนี้ สีก็ได้ สีได้เครื่องได้ <coughs> รุ่นนี้น่าสนใจแห้ง อ้าวใครสนใจโทรมา
064
064
360
360
3936
3936
แม่นครับ
อำเภอ
อำเภอหัวตะพาน
หัวตะพาน
ผมอยู่อำนาจ
อ๋ออำนาจเจริญอยู่หัวตะพานนะครับผมอำนาจเจริญนี่ครับตัวนี้ ต่อท่าเหมาะอีกแล้ว รอบทิศทางให้ นี่ครับ ราคาย่อมเยาเหมือนเดิม <laughs> เอาโทรมาครับไปสนใจ โอ้ใครมาของไง รายไหนครับ
เปิดไว้30,000ครับ
30,000
ครับ
แม่ม่าน
ม่านใหญ่
ใหญ่พร้อมกินน่อง
รับประกัน
ประกัน
ครับ
นี่ครับตัวนี้ ถ่ายสูง145บ่อยู่
บ่อยู่เลย
อยาก30,000
ครับผม
ตัวนี้ตัวนั้นดิแม่นบอก
ตัวนั้นกับแม่ครับตัวนั้นแม่บ่ม่าน
ตัวนั้นแม่เนื้อแม่บ่ม่านปานไหน ตัวนั้นหลายไหนครับ
ตัวนั้นว่าอยากได้32,000ครับ
32,000
ครับผม
รุ่นใหญ่คือกัน32,000ตัวนี้30,000มักรุ่นไหนก็เลือกเอาครับสูสีกันเลยโครงสร้าง ตัวนี้เป็นแม่ไข่ นี่ครับเบื้องเครื่องเบื้องหยางเพิ่นอันนี้ของใหญ่รุ่นใหญ่ เบื้องเราเปรียบเทียบหลากหลายราคาพวกนี้เอาโทรมาเมื่อไรครับ
093 519 8038ครับ
อำเภอ
เขมราช
เขมราชโอเคเอามันครับผม นะครับรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ อันนี้แม่แยกลูก เบิ่งเอา รุ่นนี้รุ่นใหญ่นมมันนะ <laughs> เบิ่งเอา เหลือ18,000เป็นแม่แยกลูกครับเหลือ18,000ใจเย็นนี่ล่ะใจเย็น ถ่ายสูงประมาณ140 40บวกอยู่ เบิ่งเอาราคาตามสภาพ สังเกตเบิ่งนมเบิ่งหยังเพิ่นอยาก18,000เครื่องดำดี แม่แยกลูกอยาก18รุ่นนี้เขาเอาไปขุนไปเกลืออะไรเนาะ เหลือตัวเดียวเอามาอีกตัวมันนี่ เหลือตัวเดียวครับ เหลือตัวนั้นละ เบอร์โทรเบอร์ไหนบัดนี้
061ครับ
061
693
693
8810
8810เมื่อนี้รุ่นไหนขายดีเป็นไหนขายดี หัวเนื้อคือเอา สู่สายเนื้อบ่ได้เนาะ สายเลี้ยงนี่บ่เท่าใดครับ สู่สายเนื้อบ่ได้ อันนี้เป็นวันพุธเบาบางจักหน่อย พอได้เลือกได้ซื้อกันนั่นล่ะ โอเค เจ้าบาทหรอบ่
25,000
อยาก
อยาก
ต่อได้
ตัวหุ่นแม่นี่บ่
บ่
ขายไปแล้ว
ตัวนั้นของเพิ่น
เหลือตัวเดียว25,000
ต่อได้ทำได
25,000ได้บ่เขาวะ
เออ
<laughs> พอละเว้ยแล้วว่า ต่ออีกจักหน่อยแน่เพิ่นว่ามันยังต่อหลายโหดอยู่เพิ่นว่า25,000วันอะไรเพิ่นว่า อยาก25,000ตัวนี้ครับนี่ แม่บักใหญ่
งัวสำโรงถือแข้งตัวเว้ย
ถือแข้ง
เฉพาะอยู่สำโรงบ่เลยนี่
อยู่สำโรง
โอ้สำโรงถึงแห้ง
ถือแล้วล่ะงัว
<laughs> ครับ
อย่าขายแพงหลายพวกอยู่บ้าน
เออเอา
คันพ่อใหญ่อ่างไปนั่นโว้ยห้องจนว่า
เออ จังสี
บ่เบิ่งเหม็นบ่บ่ได้ขายอยู่นี่
เออ
ว่าแต่พ่อใหญ่อ่างตัวบ่ตัวพ่อใหญ่อ่างก่อนเพราะว่าเขาให้แล้ว
ก็หายแล้ว
เห็นบ่ล่ะ
อันนี้
จุ่มกันแซวซ่าอยู่
อันนี้เขาก็ให้แล้วกันดูดิ นี่25,000ครับรุ่นนี้นี่ครับอยาก สูงกับท้ายสูงกับประมาณ135บวกอยู่นะครับต้นโตแม่ไข่อยู่บ่
แม่ใคร
แม่ไข่จักเดือนแล้วครับตัวนี้
เอาสูงมาได้4 เดือน
4 เดือนนี่ครับประมาณ4 เดือน นี่แหละไฟหมักรุ่นนี้เครื่องดำดีพวกหางยาวนะครับผม
เอามือสม
เบอร์โทรเบอร์ไหนพ่อเบอร์โทรเฮา
061
061
049
049
1853
1853
พิกัดสำโรงอำเภอสำโรง
นี่ละไฟอยากได้ก็โทรมาครับพี่อ่าง
สนใจติดต่อได้
พร้อมสมเหมือนกันบ่
พร้อมสม
โอ้
พอพันก็มี
พอพันครับพี่ นี่แหละครับผม
บ่เสียตังค์
บ่เสียตังค์สมให้ฟรีพร้อม
สมให้ฟรีพอพัน
โอ้เขาท่าเขาท่า
แบบสบายใจ
สบายใจ โอเคพ่อ มันมาครับ แม่นบ่ งัวเขาเอง โคมนี่เปิดราคาไว้ ฮะ
เอาไปฝากเพิ่น
บ่บ่หัวราคาบ่38อันแม่กับลูกนั่นล่ะ38,000มันจักเอฟละงัวเนี่ยนี่ มันจักเอฟละนี่ มันเหลือแต่ใดนี่ คือตีเบอร์ซื้อ38,000ก็ฝากไว้ ลูกแม่ นี่ครับแต่ว่าแม่เป็นแม่โบดหัวโลน เลือดสูง 38,000 8,000หรือ800 8,000 38,000กำลังดูดกันอยู่ อ้าวเขาฝากไว้ เบิ้งน้ำกันนี่ละ38,000นี่ครับแม่กับลูก เครื่องน้ำดำเครื่องน้ำดำ บ่ว่าแต่เลือดก้อยเลือดลอยละพี่น้องคู่มือนี้นะครับผม ต้องเช็คราคาแล้วก็เปรียบเทียบเบิ่งเอา38,000ราคาเพิ่นห้างตั้งไว้นั่นละ แม่กับลูกได้แยกบ่ครับนี่ ลูกเจ้าบาทแม่เจ้าบาท ลูก18,000แม่ก็สิ 18,000ด้วยกัน
ลู กขายป่ะอาย
ลูกขายบ่
ฮะ
18,000
มันแปดนะ
8,000 เพราะมัน800วะดิ
วัวเลี้ยงขายวัวเลี้ยง
<coughs> หัวเลี้ยง เขาแก้ได้หลายบ่มันนี่ ได้กี่ตัววันนี้ วันนี้ทำไมก็ซื้อน้อยจังเพราะอะไร
ขาย วันนี้ใบกับขายงัวกับเปียดทุกขาดทุน ไม่ซื้อสองตัวเลย
ได้สองตัว ซื้อน้อยจัง
ซื้อน้อยๆใบไปกับเปียด เนาะห่อนเล่น กินหน่อยๆซื้อขายทุก
ขายถือเอา
ขายงัวเวียดทุก
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นถูก
ใบกับไก่ซื้อแฟงขาดหลาย
ขายยากคือกัน นี่แหละ เบิ่งเอา <laughs> ประมาณนี้แหละพี่น้อง